นะครับผม เป็นเกม ผมว่าเป็นเกมเก่าแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมเล่นตั้งแต่ โอ้โห ผมเล่นตั้งแต่ผมอยู่ประมาณม.1 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ปวช.3 แล้วนะคุณผู้ชม เนี่ย โอเค เป็นเกม FPS นะครับ แล้วก็จะมี skill ตัวละครของแต่ละตัวนะครับ นี่แล้วก็มีตัวละครเยอะอยู่นะผมว่า นี่ ซึ่งผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ แล้วผมเพิ่งกลับมาเล่นวันนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันในเกมเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไง โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็หาห้องเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในแต่ละแมตช์นะครับ เราสามารถเลือกเนี่ยมันเป็นการ์ดตัวละครนะครับ เราสามารถเลือกการ์ดได้3การ์ดนะครับ เพื่อเอาเข้าไปเล่นในเกมนะครับ ซึ่งผมใช้เซตเป็น Sky Hammer แล้วก็ Fletcher แล้วก็ Bushwhacker นะครับ โอเคผม login ไปเลย3ตัวนี้ก็คือเราจะเล่น3ตัวนี้ได้ตั้งแต่เริ่มเกมยันจบเกมเลยนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกเล่นนะครับ
Carriage.
โอเคครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะมีการ์ดตัวละครที่เราเลือกมานะครับ แล้วเราก็กด space bar เพื่อเกิดเลย โอเคเราเข้ามาสู่ในเกมแล้วฮะ ในเกมก็ภาพสวยนะผมคุณผู้ชมขนาดเป็นเกมเก่าแล้วนะครับ แถมเป็นเกมเล่นฟรีด้วยนะคุณผู้ชม เป็นเกมเก่าด้วยประเด็นอะเก่ามาก ทำภาพออกมาดีแล้วก็ยังเล่นมันอยู่นะครับตอนนี้ นี่แตกหนึ่ง อันนี้คือมันล้มนะครับเนี่ยเราต้องยิงซ้ำนะครับไม่งั้นตัวหมอมันจะมาชุบนะครับ ไม่งั้นตัวหมอมันจะมาชุบนะครับ เราต้องยิงซ้ำ ตรงนี้ยังเข้าไม่ได้ เฮ้ยโอเคแตก ผม เพิ่งมันจะมาตรงนี้กันเยอะนะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ นี่ โอเค ตายนะฮะ ฝั่งนู้นน่าจะมีน้อยนะคุณผู้ชมตอนนี้ เพราะว่านี่มันน่าจะเพิ่งเริ่มเกมมันยังไม่เข้ากันมานะครับ โอ้ แล้วผมเลือดเหลือน้อยด้วยคุณผู้ชมโอเคตายเลือดเหลือน้อยนะครับ ฝั่งนู้นมีแค่2คนนะคุณผู้ชม คนเล่นเกมนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้น้อยนะครับคุณผู้ชม ปัจจุบันนี้ก็คนก็เล่นเยอะนะครับแต่บางด่านมัน ผมมันยังไม่เข้ามานะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวละครมาเล่นบ้างผมจะใช้เป็น Fletcher นะครับโอเค Fletcher นี่จะเป็นลูกซองควงกับปืน SMG นะครับ ใครอยู่ตรงนู้นกันสินะฝั่งนู้นเริ่มเข้ามาแล้วโอ้ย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  อันนี้เป็น sticky bomb นะครับ เจ็บโอเคตายนะครับ ฝั่งนู้นมีอู้เข้ามา4คนแล้วเนี่ยเห็นไหมคนมันจะค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับโอเค ตอนนี้เราเล่นเป็น Fletcher นะครับ เอามีดไล่ฟันคนดีไหม มันยืนทำอะไรของมันวะ คุณผู้ชม โอ้ย โอ้ย ลูกสองควงนี่ยิงยากนะคุณผู้ชมสำหรับผม โอเคเดี๋ยวนะขอลองฝึกยิงกัน ลูกสองควงนะครับ แต่มาสับควงเหมือนพีบีไม่ได้นะผมไม่เข้าใจเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม โอ้กระสุนหมด โอ้ ผมกลับไปเล่นอันนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะผมกลับไป เล่นอันนั้นดีกว่า Sky Hammer นะครับ นี่ Sky Hammer ผมต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะครับเกมนี้มันจะมีเรียกว่าเป็นระบบการ์ดตัวละครนะครับ ก็จะมีการ์ดตั้งแต่การ์ดสีปกตินะครับจนถึงการ์ดทองเนี่ยตัว Sky Hammer เนี่ยผมมีการ์ดทองนะครับ skin มันก็จะสวยไม่เหมือน skin ปกตินะครับ ปืนก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับแต่ละการ์ดปืนจะไม่เหมือนกันนะครับผมคุณผู้ชมถึงจะเป็นตัวละครเดียวกันแต่ถ้าเป็นการ์ดแต่ถ้าเปลี่ยนการ์ดนี่คือปืนก็จะเปลี่ยนแล้วแต่การ์ดนะครับ อุ๊ย โอเคนี่ครับเพื่อนเมื่อกี้มันยิงเราไม่ตายนะครับเพื่อนก็เลยมาชุบนะครับ โอเค ตายสอง แตก เขายิงซ้ำอู้
Carriage destroyed. Don't let them deliver the detonators to the chopper.
โดนระเบิด โอ้รถไฟคว่ำเลย ระเบิดทีเดียวรถไฟคว่ำเลยโอเค โอ้หน้า stream เด้งขึ้นมาอีกแล้วผมลืมปรับนะครับ <laughs> ผมไปกดปุ่ม shift ปุ่ม tab นะครับมันก็เลยขึ้นมา ลืมปรับ ไหนอยู่ไหนกันหมด อันนี้เป็นโหมดผมกดสุ่มมานะครับ เวลาที่ใช้ในการเล่นก็ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ มันบอกไว้งั้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ 10-15 นาทีหรือเปล่า โอ้พอมาแล้วนะฮะ ดักเลยดีกว่า เดี๋ยว ลงไปบวกเลยดีกว่า ไม่อยากดักละ มันน่าจะแถวๆนี้กันเนาะ โอ้ตกใจหมดเพื่อน นี่ อุ้ยเพื่อน ถ้าเพื่อนดาวอย่างนี้เราไม่ต้องรอหมอนะครับ เราสามารถวิ่งไปชุบเพื่อนได้นะครับ อุ้ยโอ้โหมันเอา อะไรมาฟาดผมวะ มันเอาอะไรมาฟาดวะ โอเค ถ้าเพื่อนดาวเราสามารถชุบได้โดยไม่ต้องรอหมอนะครับ แต่ถ้าเป็นหมอก็คือชุบทีเดียวขึ้นนะครับ แบบหมายถึงแบบว่าเดินไปใกล้ๆแล้วก็ชุบได้เลยนะครับ แต่ถ้าเราชุบเองอ่ะ เราต้องใช้เวลาในการชุบนะครับ เหมือนเวลาก็คือเพื่อนดาวนั่นแหละครับคุณผู้ชม โอ้โห มีอะไรก็หมด แล้วประเด็นคือฝั่งนู้นมาอย่างเยอะเลยคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอเค อีก1 นาทีเลยกว่าเราจะใช้ไอ โอ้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 โดนลุม โอ้ มันเอาดาบฟันผมคุณผู้ชม โอ้แล้วเพื่อนโดนไอ้นี่อยู่ด้วย เปลี่ยนเป็นเฟชเอ้ยเปลี่ยนเป็นเฟชเชอร์ดีกว่า เฟชเชอร์น่าจะพิ้วกว่า จะได้ติด sticky bomb ได้ด้วย เอ้าไม่ได้เปลี่ยนเป็นเฟชเชอร์เหรอลืมเลย เมื่อกี้ผมว่าเราน่าจะกดเฟชเชอร์ไปแล้วนะ
First detonator is back.
อะไรกันนี่ เราต้องการอะ แตก
They're moving the first detonator.
ฮะ เพื่อนแตกเหรออ๋อนึกว่าเพื่อนแตก แตก เช แตก ฮะ แตก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนลุม อย่างว่าปาระเบิดไว้ มาไหมโดนไหมโดนไหม โอ้ไม่โดนเหรอ โอ้ระเบิดผมไม่โดนเลยคุณผู้ชม มีคนใช้ Gatling ด้วยเว้ยตัวอะไรวะผมลืมไปละ ตัวละครมันก็มีเยอะนะครับแถมปืนมันก็เปลี่ยนไปตามการ์ดอย่างที่ผมบอกนะมันเลยไม่จำเจนะครับผมว่า โอ้ยระเบิดใครว่า เอ้ย แตกหงำแตกหงำเฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย อืม อืม โอ้ โอ้ โอ้ระเบิดใครวะเนี่ยไอ้นี่เหรอผมมา skin ทองเหมือนผมเลย โอเคเกิดอะไรดีกว่า เราต้องกันใช่ไหม และพวกนั่นมันมาอย่างเยอะเลยคุณผู้ชม ผมว่าผมเก็บ skill ผมไว้ก่อนดีกว่า โอ้ skill ตัวอะไรวะเผาผม ไม่ได้นายจะผมRPG เนี่ยตัวละครมันมีมาใหม่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวละครมันตัวไหน บ้าง
Then the first detonator.
ตอนผมเล่นมันจะมี
Detonator on the
เยอะแต่มันไม่เท่านี้นะครับ นี่เรามีกระบอกคู่ใจเลยเว้ย ช่วยเพื่อนดิ เอาไม่มีใครช่วยเพื่อนเลยเหรอ นี่ครับเอาตายไปละโทษที เอ้ย ไปเลยน้องๆ โอ้ airstrike airstrike มา โอ้ย เจ็บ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  ไอพวกนี้อยู่กันเยอะอย่างนี้น่าโยน airstrike เนาะ แต่ airstrike ผมน่าจะยังไม่มา โอ้โห Gatling กาดรัวๆทำไม Gatling มันดูเบาๆคุณผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวผมลองเล่นตัวนี้ดิผมสร้างป้อมปืนได้ใช่ไหมตัวนี้โอเค <laughs> สร้างป้อมปืนเลย เฮ้ย โอ้โดนลุมโดนลุมโดนลุม
Do better with the second one.
อ๋อ โดนลุมโว้ย เฮ้ยตัวนี้ปืนดีอยู่คุณผู้ชม
Second detonator.
แต่กูโดนลุม อีก2 วิเราถึงจะตั้งป้อมปืนได้ใหม่นะครับ ไหนเอ่ย โอ้เจ็บอ่ะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยมันเอานี่ไล่ทุบเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอได้ดิ โหมันอยู่เป็นหมู่ครับตอนนี้มันอยู่เป็นหมู่คณะคุณผู้ชมเหมาะกับการปา airstrike เป็นที่สุด โหแล้วตอนไหน เพื่อน โอ้โหฝั่งนู้นอย่างเยอะเลยคุณผู้ชมฮะ โอเคเหมาะแก่การปา airstrike เป็นที่สุด
They delivered a detonator.
โอ้แพ้ครับคุณผู้ชมมันยึดที่ได้นะครับ
Jackal have our detonators, which is nice.
โอ้อะไรครับเนี่ย เล่นก็เล่นเพลินดีนะครับคุณผู้ชม ยิ่งถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกนะครับ เป็นเกมเก่าแต่ว่ายังมันอยู่นะยิงกันมันๆเลยครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปหน้าเมนูก่อนเนาะ โอเคครับผมเรากลับมาที่หน้าเมนูแล้วนะครับโอ้อันนี้ผมใกล้จะเสร็จแล้วนี่ เราขอดูตัวละครก่อนนะ นี่คุณผู้ชมมันจะมีการ์ดตัวละครนะครับ อันนี้ผมมีแค่การ์ดปกติยังไม่มีการ์ดดีๆ นี่ฟินิกซ์ตัวนี้ผมเคยเล่นอยู่แล้วจำไม่ผิด โอเคครับผมคุณผู้ชมสำหรับเกม Dirty Bomb ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ใน part หน้าสวัสดีครับ